พระเอกยอดยุทธอยู่ยั่งยืน พระเอกดังแห่งเมืองเจดีย์ค่ะวันนี้ร่วมให้เกียรติทำการแสดง และติดตามด้วยนางเอกผู้น่ารักของเราค่ะน้องออย ตรีชฎาขอเสียงตบมือต้อนรับสักครั้งหนึ่งค่ะ และติดตามไปด้วยศิลปินฝ่ายหญิงวัยรุ่นค่ะน้องชาริษารับบทบาทและติดตามชมค่ะท่านผู้ชม
จากแผ่นดินที่นั่งยกบัลลังก์ให้น้องให้ทำมาชีวิตได้ ครอง วังหน้า แต่หลงเมียน้อย ด่าพลอยหนักหนา ที่เมียหลวงกลับต้องมา ตายนี่ สั่งขังลูกตน ไม่พ้นความตาย เหมือนกลัว บุตรชายของตน น้องไปหลงกามา ยิ่งคิดยิ่งเพ้อมองมน ลงอีนาง อุบล รัศมี
ยังติดตรา พากัน ใจสาย พิรุณ เหลือล้น ต้องจากเมืองมา พามองมนเพราะนางอุบล รัศมี ต้องจับฝูงเร ที่แพ้ฤทธิ์ ออกจากธรรมทิศเสียที เมื่อก่อนในมือ ถือดอกไม้ ตอนนี้ เปลี่ยนใหม่ถือมีด ไว้กันชายชั่ว ทำตัวประชิด หรือจะมาคิด ข่มขี เป็นลูกสาวจร มีกลเม็ด มาด้วย ที่เด็ด ของดี ขอบคุณรางวัลจากด้อมด้วยนะคะด้อมออยเองนะคะที่คอย support น้องออยนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณรางวัลน้ำใจที่มอบให้นะครับ
เสด็จพ่อเพคะ หม่อมฉันสายพิรุณสงสัยเหลือเกิน ทำไมเล่า เสด็จพ่อ ถึงสละบัลลังก์ให้กับพระเจ้าอาด้วยเพคะ
เป็นคำถามที่ดีมากลูก รัตนบัลลังก์ดั้งเดิมเป็นของพ่อ แต่ความสุขที่แท้จริง หาใช่การขึ้นนั่งรัตนบัลลังก์พ่อได้ค้นพบแล้วว่า ความสุขที่แท้จริงคือการใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย พ่อจึงสละราชบัลลังก์ ยกให้กับธรรมทิตพระเจ้าอาของเจ้า ได้ขึ้นรับนั่งตำแหน่งแทนพ่อ แต่พ่อไม่คิดเลยว่า หลังจากที่พ่อได้หยิบยื่นอำนาจ ให้ธรรมทิตได้ปกครองแผ่นดิน ธรรมทิตกลับลงผิด โดยเฉพาะ โรงสตรีที่ชื่ออุบลรัศมีเป็นที่ตั้ง จึงทำให้พระมเหสีฝ่ายขวา ต้องมาสิ้นพระทัยที่นี่ ขอบคุณครับ
ขอบคุณเจ้าของรางวัลน้ำใจนะคะที่มีรางวัลน้ำใจให้กับศิลปินของเรากราบขอบคุณเป็นอย่างสูงนะคะ
เสด็จพ่อ
วันนี้พ่อจึงเห็นสมควรแล้วว่า พ่ออยากจะไปท้าทายอำนาจที่พ่อหยิบยื่นให้กับ ธรรมทิตเจ้าทั้งสองฝึกฝีไม้ลายมือพร้อมแล้วหรือยังลูก
พร้อมแล้วเพคะ
ถ้าเจ้าพร้อมแล้วการไปของเราในครั้งนี้ เราจะไปในนามกองโจร ท้าทายธรรมทิตล่อลวงให้ออกมาสู้ แล้วพ่อจะดูสิว่าถ้าธรรมทิศพลาดท่าเสียทีอุบลรัศมีมันจะอยู่ข้างธรรมทิศหรือไม่
ได้เพคะเสด็จพ่อไปน้องพี่เลยนะ